ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะได้มีการร่วมหารือขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และการแก้ปัญหาสำคัญของพื้นที่แบบผสมผสานผ่านระบบแอป Zoom ค่ะ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเป็นประธานการหารือคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และการแก้ปัญหาสำคัญของพื้นที่ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบผสมผสานทั้งในห้องประชุมควบคู่กับระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ที่ห้องประชุมอยุธยาชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยทั้งนี้นะคะ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้กล่าวว่า จากสถานการณ์ของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังตรวจพบผู้ติดเชื้อในวงกว้างนะคะ จึงจำเป็นต้องบริหารจัดการ ทั้งการบำบัดรักษาผู้ติดเชื้อ การตรวจเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อให้ได้เร็วที่สุด การป้องกันผู้ติดเชื้อรายใหม่ การบริหารจัดการฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนมาพร้อมก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะยังไม่ได้รับวัคซีนตามเป้าที่ขอไป และการดูแลเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม โดยขอความร่วมมือชาวอยุธยานะคะ สอดส่องดูแล และปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ดี เอ็ม เอช ที ที ค่ะ คือการเว้นระยะห่าง สวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ลงทะเบียนแอปไทยชนะนะคะ หากพบเห็นสิ่งผิดปกติก็ให้แจ้งเจ้าพนักงานของรัฐในพื้นที่ทราบ และในส่วนของการจัดกิจกรรมในพื้นที่นั้นนะคะ ขอให้ยึดปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดที่ หนึ่งห้าหกเจ็ดทับสองห้าหกสี่ โดยเคร่งครัดด้วยค่ะ
ประกาศข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบห้า นะครับ